มาอยู่ในช่อง ทูมีrangers กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสมัครรหัส ไลน์เลนเจอร์ ตามที่น้องคนนี้ได้ขอไว้นะครับ โอเคนะครับ สอนสมัคร ไลน์เลนเจอร์ ก็เหมือนสอนสมัคร ไลน์อะครับ ก็เหมือนสมัคร ไลน์ แล้วก็เข้ารหัส ไลน์เลนเจอร์ นั่นแหละครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกใช่ไหมครับ เมื่อเปิดไลน์มา มันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้กดเข้าสู่ระบบไปครับ แล้วมันจะมีเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์ และ ดำเนินการต่อด้วย Facebook เราก็กดเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ อันนี้กดภายหลังไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณจะสมัครไลน์ไปนะครับ เอาผมก็ใส่เบอร์นี้ไป เรากดตกลงไหมครับ แล้วมันก็จะมีรหัสยืนยันให้กรอกครับ แล้วใส่รหัสยืนยันไป เห็นไหมครับ และสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครไลน์ มันจะมีสมัครบัญชีใหม่นะครับ ว่ากดคำว่าสมัครบัญชีใหม่ตรงข้างล่างครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อไป ใส่ชื่อว่า to me rangers to me ranger นะครับ แล้วก็เลือกรูปโปรไฟล์นะครับ อันนี้ไม่เลือกดีกว่าครับ ต่อไปก็ใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปครับ เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วก็ไปต่อครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไหม เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติก็คือ สมมุติมีคนที่แอดเบอร์เก่าเรามาใช่ไหมครับ แล้วเราไปสมัครบัญชีใหม่ แล้วเรากดเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ คนที่เคยเป็นเพื่อนกับเราใน ID เก่า เขาก็จะมาเพิ่มเพื่อนกับเราตอนที่เราสร้าง ID ใหม่นะครับ ก็ผมกดภายหลังก่อนละกันครับ นี่ครับ ก็กดยอมรับไปนะครับ อันนี้ก็ให้ไลน์เข้าถึงตำแหน่งนะครับ จะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้กด กดไปครับ จะปิด ตำแหน่งก่อน แล้วก็รอมันสร้างไปนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ไลน์มาแล้วนะครับ เมื่อเราได้ไลน์มาแล้ว เราก็เข้าไปในเกม ไลน์เลนเจอร์ ได้เลยนะครับ ไปครับ ไปเข้าไปใน ไลน์เลนเจอร์ ได้เลยครับนะครับ เมื่อมาแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเข้า ไลน์เลนเจอร์ ปุ๊บ มันก็จะมีให้เข้าสู่ระบบครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ กดตกลงครับ เราก็รอมาโหลดไปนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงช่วง เอาง่ายๆครับ มันจะมีคลิปสอน Re ID Ranger นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ คือคลิปนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็เมื่อสมัคร ID Line Ranger ได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำตาม ID นั้นเพื่อสุ่มหาตัวดีๆในช่วงแรกได้นะครับ เดี๋ยวเรารีไปตอนครบ 300 รูบี้กันเลยครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็มี 300 รูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปสุ่มกันนะครับ เฮ้ย ได้ยินข่าวว่ากาชามืด ธาตุมืดมา ไหนเราลองไปสุ่มดูหน่อยสิ ช่องเราก็ถือว่าเป็นช่องที่เกลือมากนะครับ เอาเป็นติกิ ยังไม่สุ่ม ต้องกดนี่ กดกล่องข้าวหนึ่งที ไปที่หิมะ ไปครับ ติกิ 100% ติกิ โอติกิมา ติกิ ติกิ ฟองสบู่ มา เพิ่มดวงเจสสิก้า ปื้ม เจสสิก้าตี ส่วนเจมืดก็ยิงลำแสงคืน เจมืด นี่ แล้วให้ติกิเต้น เรียบร้อย ได้แล้วครับ นี่นะครับ นี่คือสูตรนะครับ ไม่เชื่อรอดูครับ นี่คือสูตร ปัง เห็นไหมครับ แม่มดมา แดเนียล โอ้โห ขาประจำ เฮ้ย นักผจญภัย อือหือ โอ้โห เวลี่เค็มนะครับ โอเคครับ ต่อไปไปดูวิธีลบ ID กันเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดคำว่าหน้าหลักครับ แล้วกดรูปฟันเฟืองครับ แล้วกดไปที่บัญชีครับ แล้วกดคำว่าลบบัญชีครับ กดต่อไปครับ แล้วกดติ๊กถูกไป3อันครับ แล้วกดลบบัญชีครับ นี่นะครับ คือจะเป็นการลบ ID Line ที่เราครอบครองอยู่นะครับ ก็เหมือนเพิ่งลบ ID ที่แล้วไปนะครับ โอเคครับ รอมันไปครับ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ทำตามขั้นตอนเหมือนตอนแรกได้เลยนะครับ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมก็อย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ